มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยุติการค้นหาแตงโมนิดา จากกรณีที่แตงโมนิดา หรือว่าชื่อเดิมภัทรธิดาพัชรวีระพงศ์นางเอกสาวชื่อดังที่นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปกับเพื่อน ก่อนที่จะพลัดตกและจมหายไปกับกระแสน้ำช่วงใกล้เคียงกับสะพานพระราม 7 นะคะ และท่าเรือพิบูลสงคราม ตั้งแต่เวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการค้นหานะคะ ยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ประดาน้ำยุติการค้นหาชั่วคราว เพื่อเตรียมวางแผนในการค้นหาใหม่ต่อไป ซึ่งหากประชาชนท่านใดพบเห็น หากว่าแตงโมไปติดตรงไหน ขอให้แจ้งเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่ากรมเจ้าท่าได้ทันทีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้เจอคุณแตงโม และขอให้คุณแตงโมปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ